กาแฟมีสารคาเฟอีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ ดังนี้ ช่วยลดความเสี่ยงของโรค มีงานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟอย่างสม่ำเสมอช่วยลดความเสี่ยงของโรคบางชนิด ได้เช่นโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันโรคเบาหวานประเภท 2 และโรคตับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง คาเฟอีน ช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้สมองตื่นตัวและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเช่น การจดจำการเรียนรู้และการตัดสินใจ ช่วยลดความเครียด การดื่มกาแฟอาจช่วยลดความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้ เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย คาเฟอีน ช่วยเพิ่มความทนทานและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยในการเผาผลาญไขมัน คาเฟอีน ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ข้อควรระวัง ปริมาณที่เหมาะสม ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรเกินวันละ 3-4 แก้ว ผลข้างเคียง การดื่มกาแฟมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่นนอนไม่หลับหัวใจสั่น และวิตกกังวล บุคคลที่ควรหลีกเลี่ยง ผู้ที่มีโรคประจำตัวบางชนิด เช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูง และหญิงตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟ สรุป กาแฟมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการแต่ควรดื่ม ในปริมาณที่เหมาะสม และระมัดระวังผลข้างเคียง หากมีข้อสงสัยควรปรึกษาแพทย์